ฉายาเขานะครับนี่คือกุ้งสุธิราชสอง พบกับพลังหนุ่มที่สองนี่คือตัวแทนจากเพชรบุรีพระเอกโสดออนเซล น้องเยวอมรชัย นี่พบแล้วนครปฐมก็พบแล้วนี่คือพระเอกจากเพชรบุรีมาประชันความรอกันนะ เวทีของแพรทอง พลังหนุ่มที่สามฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์นี่คือตัวแทนจากอยุธยา พระเอกทองหยอดอยุธยา นี่แหละครับแม่พระเอกสายหวาน พระเอกมากความสามารถนะครับเสียงดีรำสวยต้องทองหยอดอยุธยา พลังหนุ่มที่สี่นี่มาจากท่าวุ้ง รบ บุรี บรรทูลสอเทวราช พระเอกเสียงดีท่านหนึ่งนะครับนี่คือพระเอกรุ่นพี่สุดพี่ใหญ่ และพบกับดาวตลก ตุ๊กติ๊กเถิดเทิง พบเลยดาวตลกสามพลังแก่
ไม่ต้องประกาศก็ได้คลิปหายความแก่
เผือกสีเพชร และเอกใจแอน
แต่สิ้นปีนี้ไม่คิดจะปรับปรุงมั้งหรือ
โอ้โห
คนผ้า
แม่ แต่ละคน ออกมาให้แจ่มไม่หมดนะมึง
นั่งนี่ เอกพงษ์คำนับ กราบ สามครั้ง ชื่นใจ เสียจัง แม่จ๋า พวกเราคำนับ กราบสามครั้ง ชื่นใจ เสียจัง แม่จ๋า มาชม ในคืนนี้ อย่าหนีนา ก้มกราบ วันทา กราบท่าน ช่วงนี้นำพางอาภัพ เอกพงษ์ แฟนครับขาดแคลน แต่ก็ ผู้ชม ยังหนาแน่น ขอ ฝากเป็นแฟน พ้าฝัน
ความรู้มีให้ หาใส่หัว แต่ก็ต้อง รู้ตัว รู้ตน รู้คนรู้คิด รู้ผิดเหตุผล รู้ถอย รู้ชนเชิงชัน
มาเป็นทหารอาสา รับใช้ ราชา ใกล้ชิด พวกเรายอมตาย ถวายชีวิต ด้วยดวงจิต มุ่งมั่น
ยกมือคำนับ กราบงามๆออกแล้ว สอนราม
เอ๊ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นึกให้ดีมึงเป็นใครนึกให้ดี
จำชื่อตัวเองได้ไหม
นึกให้ดีนึกให้ดี
เออ เออ
ยกมือคำนับกราบพี่น้อง นี่แหละแพรทอง
เอ๊ะ นึกให้ดีมึงเป็นใครนึกให้ดี
ว่าอายุมากเกินไปมึงจำตัวเองไม่ได้เนี่ย
เลอะเลือนไปใหญ่มึงนึกให้ดีมึงเป็นใครอะ
สิบนิ้ว
ขอบคุณรางวัลออนไลน์นะครับ
คำนับ
ยิบหายเจ๊
มอบให้กับน้องเยล
เจ๊เสื้อเขียวนี่รวยจังเลยแจกรางวัลลิเกจังเลย
เมื่อเย็นเมื่อเย็นยังขอกูร้อยหนึ่งให้นมลูกอยู่เลย
เอออีห่านี่รวยจังแจกเขาหน้าดูเลย
เอาสิบนิ้วคำนับกราบคุณคุณ
น้องเยลน้องเยล รับออนไลน์ข้างเวทีด้วย
ขอบคุณ
พระเอกบรรทูล
เฮ้ยถูกแล้วล่ะนะ ถูกแล้วถูกแล้ว
กราบคุณนาย คุณนา โปรด
ใครวะ
สถาน สถาน
เอกแม่งไม่มาเหรูอ
ด ลิเก แพรทอง แล้วอย่ารุกหนี นั่งอยู่ ตรงนี้ น น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเช็คไมค์ที่ตัวที่พี่ประทูลร้องเลยนะ ไงละเอกนั่งมองหน้ากับปลอกปลาแรก
จิบหาย ตลกสามคนมองกันเกี่ยงใครจะร้องก่อนเออไหนๆก็ไหนๆแล้วผมมาที่นี่นะครับ
เฮีย มีอะไรมึงพูดไปเอก
ทำไมล่ะคุณเอก
ผมบอกตรงๆเลยนะครับว่าคืนนี้ผมเป็นตลกที่ไม่มีแฟนคลับนะครับ
เอาแน่นอนตลกไม่เหมือนพระเอกเขาหรอก
อ้าว
ครับผมไม่มีแฟนคลับนะครับแต่ผมมีแม็กมาเองนะครับ
ไอ้จิผายลิเกมาให้เช่าเลยนะ
มึงนี่มืออาชีพ
มึงมีแม็กไม่เท่าไหร่หรอก
มึงมีอะไรล่ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้ร้านค้าก็มีคนละครึ่งเลยใช่ไหมล่ะ
เออ
กูไปแอบทำลิเกตลกคนละครึ่งแล้วแม่ใครยังใช้ไม่หมดมามาคนละครึ่งรางวัลกับฉันเนี่ย
นี่ไอชิบหาย
พูดกับคนละครึ่งอีก
แต่ที่แน่ๆตอนนี้มึงบอกแพ้ทองได้ไหม
ว่า
ใครครับ
ปิดไฟไอ้เฮียสองดวงนี้ได้ไหมตาลายชิบหายหมุนติวติวติวเนี่ย
อ๋อคุณเอก ไอเอกโกหกบอกแฟนคลับไม่มา
เออ
มึงก็ใจดำปิดบังจะแบ่งให้กูสักร้อยไม่มีหรอก
โถ
บ้านหมอใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
บอกเขาขอบคุณขอบคุณน้ำใจ
จ้าขอบคุณครับไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้พี่สาวที่
ที่ไหนได้อีก
บางบานบางบาน
อ๋อบางบาน
วัดจุฬาบางบาน
ไม่ไกลเลยเนาะ
นึกนานเหลือเกิน
บางบานจะเลยไปบางหักนะ
มึงหาอะไรเอก
หาแม็กก็เผื่อใครไม่สะดวกก็เรียกเลยเดี๋ยวผมลงไปให้แม็กเลย
มึงไม่ได้ฟังแล้วหน้าตีให้มึงหรือไงไอ้ที่ผาย
เฮ้ยมึงไม่ต้องมาแบ่งกับกูไอ้จิ๊บกูได้ร้อยเดียวเอง หมายกูมาจากเพชรบุรียังไม่พอค่าทางด่วนเลยเนี่ย
มึงอยากได้แบบกูไหมล่ะ
เอามาไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยส่งวันละร้อยยี่สิ
นี่เสียดายนะว่าแม่ผมมาไม่ได้
เพราะอะไรอ่ะ
เงินคนแก่เขายังไม่ออกก็เจ๊
เอ้ยเขาเขาเขาเพิ่มให้แล้วนะประชารัฐเนี่ย
จะร้องกันไหมร้องกันไหม
ไม่ ไม่ร้องหรอก
ไม่ร้องเหรอ
โอ้โห
ร้องทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมร้องปุ๊บนี่สอนรามดึงตัวผมไปเลยนะ
นี่อย่าร้องเลยข้างหลังลิเกกองเป็นเงาะ
ยังไปแบกเวทีหรือ
ครับ
นับตั้งแต่สิ้นพ่อสิ้นแม่ พ่อก็มอบหน้าที่ ให้พี่เนี่ย สุริยนต์ ดูแลน้องๆทุกๆคน รับราชการกับองค์พระมหากษัตริย์แก้วฟ้า
ครับพี่ ผมเองสัญญาก็ภูมิใจ ที่เจริญรอยตามผู้ที่เป็นพี่เราสี่สามคนสี่พี่น้อง ไม่มีวันที่จะทำให้เสียชื่อพ่อและแม่ จริงไหม
สายัน ก็รับใช้ราชการที่สำคัญ ความฝันของพ่อและแม่ อยากจะให้พวกเราทั้งสี่คนนั้นเป็นทหารรับใช้องค์จอมกษัตริย์
จริงด้วยทุกคน
ปัจจุบันนี้เราก็เป็นกันแล้ว
แต่
แต่สิ่งหนึ่งสำคัญในตอนนี้
นั่นน่ะสิ
จะพูดก็พูดไป องค์กษัตริย์แก้วฟ้า กำลังหลงพระมเหสีองค์ใหม่ใครก็แตะต้องไม่ได้
พระมสีพระมเหสีองค์ใหม่ก็ไม่ใช่ใครไง
อ้าวพูดอย่างกันจะไม่รู้ก็องค์หญิงจันทายังไงเล่า
อ้าวก็น้องไงน้องสาวของพวกเราไง
แม้แต่ตัวเองเป็นพี่แท้ๆยังเข้าใกล้น้องสาวไม่ได้เลยไม่ใช่เหรอ
ดีใจนะเป็นพี่เมียเจ้าแล้วเนี่ย
แต่ตอนนี้ที่สำคัญสี่คนอย่าลืมได้เวลาขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านแล้ว
จริงด้วย
รู้จำได้ก็โมคุยอยู่ได้ก็ไปสิไปเร็ว
มานั่งนินทาเจ้าเดี๋ยวกูจะบอกให้หมดเลย
ก็นั่นนะสิ และอีกอย่างหนึ่งองค์กษัตริย์แก้วฟ้าหวง พระองค์หญิงมากที่สุด
อย่าไปเข้าใกล้มีพี่นะเข้าใกล้ได้คนเดียว
จำไว้ให้ขึ้นใจ
นั่งห่างๆไว้
ผู้เรา อย่าข้องขัดขึ้นเฝ้า
ใครฮะผมเหรอ
ปลาทูเหรอ
กษัตริย์
ไม่เอามีตังค์
แก้วฟ้า
มึงอย่าแอคเลยชั่วโมงนี้รถก็จะโดนยึดยังจะแอคอีก
โอ้โหเล่นเล่นแอคซะแล้ว
เออแอคซะแล้วรถไม่ทันจะโดนยึดเลย
แอคซะแล้ว
ไอ้นี่
ไม่ให้ อ่อนเพลีย ไม่ให้เสียงเวลา
ฝากพระเอกจากนครปฐมด้วยเอกภพพนมกรอายุยี่สิบเจ็ดปีครับ
ไป โอ้ไอ้นี่
ถูกใจมาก
เชียร์ลิเกหนุ่มทุกคนเลยไอ้นี่
ลดให้ลดให้
รับใช้จอมเจ้า ตัวเรา ฟังบัญชา
เป็นพระเอกที่นิสัยดีเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบหนังเอ็กดูบ้างปะปาย
เป็นไง
เฮ้ยจริงเหรอ
มึงก็พูดไปเรื่อย
นี่มึงจะเชียร์ใช่ไหมเนี่ยอย่าช้าใหญ่
ขอมอนิเตอร์ขึ้นหน่อย
พวกเราอย่าได้ อยู่ช้า
ไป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 ด้วยกัน
ฝากอีกหนึ่งพระเอกจากเมืองน้ำตาลหวานเพชรบุรีจากน้องเยวอมรชัย
พระเอกราชา
ตัวเอ
เครื่องแต่งกาย
๋ยตัวเรา ต้องไปคือเฝ้า องค์แก้วฟ้า
อายุเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ยี่สิบสามปี
โอ้โห อะไร
ราชาเครื่องแต่งกายเทพบุตรสิบห้าสี
คืนนี้เปลี่ยนหมดไหมเนี่ย
ถ้ามีฉากเปลี่ยน
คือเฝ้าทรงฤทธิ์องค์ปิดตุรงค์ด้วยสามโมงตรงเวลา อย่ามัวอยู่ช้าไปขึ้นเฝ้ากันเถอะเพื่อน
ไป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 
แต่พี่ตามไป
อีกหนึ่งพระเอกจากบ้านขนมหวานครับ
ไม่มวยรอ
เขาคือ
ทองหยอด
อยู่นาน เราสายยัน มุ่งหน้า
อายุยี่สิบห้าปีครับพระเอกทองหยอด
โอ้สุดยอดหนุ่ม
เป็นคำสั่งองค์ทรงชัยพระเอกสูงวัยก็อย่าช้า
ฝากอีกหนึ่งพระเอกจากลพบุรีครับผม
เขาคือ
พระเอกบรรทูลสอเทวราช
อายุ
เจ็ดสิบสอง
เรานี้เป็นพี่ใหญ่
ไม่ใช่ ยี่สิบเจ็ด
ต้องรีบทำให้ไว ไม่ล่าช้า
ใช่
ต้องซอยเก่งๆจะได้ไว
ไอ้บ้าเดี๋ยวก็ไม่อยาก
ไม่ถึงเข้าซอยเข้าซอยไปหาแฟนคลับ
มึงสองคนเอายืนบนอะไร รีบไวๆอย่าเสียเวลา
เดี๋ยวผมเชียร์ให้คุณเอก ฝากดาวตลกอีกดวงครับผมปั้นมาหลายตัวแล้วแล้วไม่อยู่สักตัวตัวนี้ครับเป็นพระตลกที่นิสัยไม่ค่อยจะดีไม่มีใครคบนะฮะบ้านไม่ค่อยเข้านะฮะกับข้าวซื้อกินแต่กินคนเดียวพระเอกเดี๋ยวผมรับโปรโมท
ได้แอนของ
ณช่วงนี้พบและสัมผัสพระเอกผู้มากความสามารถวันนี้เดินทางจากอ่างทอง น้องเอ เอกรักษ์รุ่งเจริญรัตน์ รับบทบาทเป็นแก้วฟ้าคู่กับน้องตั้มพรหมพรรับบทบาทเป็นจันทรา
โอ้สามไว้ อย่าได้ แง่งอน ปักใจอย่าด่วนใจร้อนน้องฟังพี่ก่อน
ฟังว่ายังไง
จะได้ ไหม เจ้า ก็รู้รักพี่มีอยู่เต็มห้องใจ แล้วเจ้าจะงอนงอนอยู่ใหญ่ พี่ขอให้ สัญญามั่นคง
ชาติเจ้าชู้ น้องรู้ เลี้ยงชายปากบอกรักแถมยังดื้อ มือไว ล้วงตัวเมื่อไร คงได้ลง อย่า โอโซ เห็นที่ไม่เหมาะเพียงเจาะจง แม้เป็นใคร ใครก็คงถูกขังกงแล้วลงสู่เวร
เชื่อสักนิด
นิดเดียวนะ
โปรดคิดเมตตา หากเจ้ากลัวพี่จะมารยา จะเอาควานผ่าใจให้เห็น
อุ้ย คนบ้า
โธ่
ขอ ที่จงอย่า มาสร้างเวรขอจงทำใจ ให้เย็นเย็นจะขอเป็นคู่ครองตลอดไป
โปรดปราณี ให้พี่จูบน้อง
คนอะไร ช่างไม่ใต้ตองคนดูเขาจ้อง
พี่เจ้าสามกอ
มองเห็นไหม
ถ้าตำ
ตั้มเลย
ตัดรักเห็นที่พี่จักกินก๋วยเตี๋ยวตาย
แม้จะมางอนวอนอยู่ใหญ่อ่ะจูบแล้วไปให้ไกล สุดตา
จ้าจ้า จ้า
เขายังไม่ให้เราลง พี่เอ๋
มีเล็งจังหวะให้ด้วย
ชมคู่รักวัยหวานเอเอกรักษ์กับน้องตั้มพรหมพร
เต้นเป็นปะเนี่ย ไหนโชว์สเต็ปหน่อย
ไม่ได้เลย
พระเอกรับเชิญจากอ่างทอง
แหม มันมันเต้นรำวงยังไงไม่รู้เลย
เชื่อสักนิด โปรดคิด เมตตาเย่หากเจ้ากลัวพี่จะมารยา
ไม่นะ
จะเอาควานผ้าใจให้เห็น
โอ้ยคนบ้าขอ พี่จงอย่า มาสร้างเวรขอจงทำใจให้เย็นเย็นจะขอเป็นคู่ครองตลอดไป
เสิร์ฟเสิร์ฟ เอ้ยโปรดปราณีนะ
จะจะจะ
ให้พี่จูบน้อง
คนอะไรช่างไม่ใต้ตองคนดูเขาจ้อง
นี่ชาวเสนา
มองเห็นไหม
ถ้าเจ้าตัดรักเห็นที่พี่จักกินก๋วยเตี๋ยวตาย
กินก๋วยเตี๋ยวซะด้วย
แล้วจะมางอนวอนอยู่ใหญ่
แหมเว้ย
กินแค่นี้พอ
อะ จูบแล้วไปให้ไกล สุดตา
โอ้ตายไหมคุณเลย
ดูสิเนี่ยถึงว่าทำไม หวงเมียแล้วเกินอยู่แต่ในห้องยังร้องคาราโอเกะกันตลอดเลย
รักน้องเพียงหนึ่ง เพิ่งตระหนัก
พระเอกรับด้านหน้าด้วย
พี่ จะไม่รัก หญิงไหน
รับด้านหน้าแล้วเดี๋ยวไปรับด้านซ้ายด้วย
แหม ป๋ามาให้เองเลยฮะ
ขอบคุณแฟนคลับน้องเอ๋เอกรักษ์นะครับ
ป๋ามาให้เองเลย ขอบคุณครับ
ป๋ามาจากอนุสาวรีย์ชัยหรือเปล่าใส่เสื้อดำ
พี่จะไม่ขอ ห่างไกล รักน้อง จะไม่ กางกัน
พี่แบงค์ยี่สิบอย่างนี้ไม่มีเหลือแล้วเหรอ
ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณมากคุณพี่
ถามพี่เขาจะยังเหลืออีกสักใบไหม
จะรักแก้วฟ้า ฝันไฟ จะรัก ไป ไม่ เปลี่ยนแปลงก็ เพราะความดี ที่ แสดงจะไม่ เสแสร้งโศกสัน
รักแต่ ไม่มิด ไม่ผิดไม่พลาดขอน้องอย่าตัด สัมพันธ์
หม่อมฉันเองก็จะรักเจ้าพี่ตลอดไปเพคะ
เสร็จจ้ะ
โอ้โห
ยืมเช่าเครื่องเสียงนี่ไปหน่อยได้ไหมฮะ
ทำไมล่ะ
ผมจะเอาไปใช้ในวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยครับผม
เอาทำอะไรล่ะ
ที่งานสมเด็จพระเจ้าตากครับผม
โอ้ทำการแสดงที่ไหน
เสียงดีเหลือเกินของน้องแพรเขาเนี่ย
เหรอ
ที่บางปะหันนี่เองครับผม
อ๋อแสดงที่บางปะหันวันที่ยี่สิบแปด
ครับผม
เอาจะได้รู้ไว้จำไว้แล้วกูว่า
จะจะ
เสียงดีไหมเล่า
ขอบใจที่บอกงาน
เสียงดี
ชุดใหม่ชุดใหม่เพิ่งสร้าง
โอ้ดีจังเลยทำไงจะได้มีอย่างเขาบ้างเนาะ
อันน่ะหยาดเหงื่อกูทั้งนั้นเลย
รางวัลน้ำใจด้วยครับรางวัลน้ำใจด้วย
หยาดเหงื่อกูทั้งนั้นเลยจ้าเฮ้ยมาแล้วเว้ย
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ยโอ้โหเอกมาอีกแล้วเหรอเอก เออหยุดหยุดหยุดเอกเอกไม่เอาเพลงเอกมันชอบรับเงียบๆตายเงียบๆ
ไอเอกมึงที่ทำสัญญากู้ไวเหลือเกินนะ
เออจะได้สบายใจทีเดียว
เอก
หนู
อ้าว
หนู อีหนู อีชิบหาย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงเรียกเขาหนูหนูอยู่เลยไอ้นี่
พูดเพราะๆที่
แม่งเลยเหลือแต่มาลัยกูเลยเป็นสารตายายเลย
หยอกเขาหยอกมึงเขาหยอกมึง
นี่เนี่ยจะได้เป็นตลกมาลัยสด
มีตังค์สักหน่อยก็ได้นะ
นี่พวกมึงมานี่พระองค์มองหน้ามึงใหญ่แล้ว
ไม่ให้
ถวายบังคมพระองค์พระเจ้าค่ะ
ให้เปล่า
เจริญเจริญด้วยเจ้า
เฮ้ยถวายบังคมก็หวงจังเลยเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไปเร็วขึ้น
ห้ามใช้สายตา
เลยเวลากันไปไปไป
มีภรรยาแล้วไม่รักภรรยาแล้วจะไปรักหญิงอื่นได้อย่างไรกันเล่า จริงไหมจ๊ะเธอ
เจ้าพี่น่ะหึงหวงเกินไปแล้วเพคะ
รักเขาคนเดียวนะตัวเองนะ
ด้วยเกล้าด้วย
มาไวเหลือเกิน
ขอเดชะ
โอ้โอ้โอ้เจริญสุขเจริญสุขนะขอให้มีอนาคตที่ยั่งยืนนะ
พระองค์เป็นอะไรพระเจ้าค่ะ
เออเป็นห่วงเป็นห่วงกลัวว่า
ไงบ้าง
โอ้โอ้ไอ้ไอ้นี่ตัวดีเลยตัวดีกว่าเพื่อนเลยตัวนี้เนี่ยนะแสบกว่าเพื่อนเลย
โอ้หึงอะไรกันถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
จ้า เจริญเจริญด้วยเจ้า โอ้โหไอ้ยอด แต่บอกคุณเอ้ยค่อยๆลงลูก เออเผลอแป๊บเดียวขึ้นมาพลับวันนี้เลย
ถวายบังคม
เราเนี่ยโตแล้วนะเข้าใจไหมต้องเป็นตัวอย่างที่ดีกับเขาน้องๆเขาจะได้มีรู้จักจำมั่งน้องๆจะได้จำในสิ่งที่ดีเข้าใจไหม
เมื่อยไหมพระเจ้าข้าฉันนวดให้นะ
เดี๋ยว
ก้าวฉันเนี่ยรัก
เดี๋ยวกูจะตีหัวตาใหญ่ให้เดี๋ยวก่อนนะ
ใช้ไม่ได้สักคนเลยใช้ไม่ได้สักคนละ
ห่วงเหลือเกิน
แหม
ก้าวฉันไม่กล้าอาจเอื้อมหรอกพระเจ้าค่ะ
เออยังไงก็
พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
เป็นตัวอย่างที่ดีเขาเราเนี่ยเป็นหนุ่มเป็นแน่นโอกาสจะมีเมีย
ตายทั้งคู่ ไอ้บรรลัยตับเป็ด
ใครจุด
เอาสนางกูตายไปเลย
ใครจุดประทัดเนี่ย
ไอ้นั่น
ประทัดที่ไอ้ตีหัว
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรลูก
ไอ้นี่ทำ
ติ๊กก็ไม่เอียงคอซะหน่อยจะหมายไปโดนโหนกประหมอสีนางเขาแล้ว
ไอ้นี่ ไอ้นี่ทำตัวแรงนะ
เจ้าเขาหึงพวกมึงก็ไม่รู้เลยถึงจะเป็นน้องสาวเราก็เหอะพระองค์ท่านที่ทำเมื่อกี้เนี่ยล้อเล่นก็เป็นพี่เป็นน้องกันทั้งนั้นนะพระเจ้าค่ะ
แม้ก็รู้ว่าทุกคนน่ะรักและห่วงใยในตัวมเหสีของข้าพเจ้า อนาคตพวกเจ้าก็จะได้มี
ในเวลาเดียวกันนั่นเอง เจ้าธนูแห่งเมืองด่านก็นำความมากราบทูลแห่งกษัตริย์ไทยเหนือ
ขอได้ชาฝ่าบาท ข้ากระหม่อมเองให้นามวัฒนู บัดนี้มีเรื่องกราบทูล กองทัพแห่งพม่าใต้ ตีเมืองหน้าด่านแตกแล้วพระเจ้าค่ะ
พยุหโยธาหาร มาพลาน ควาง องค์พระศรีอนุชา อย่าช้า ง พลัน
ไปพาตัวเองไปเย็บแผล
พระเจ้าค่ะฟาบาท
ไปพาตัวเองไปเย็บแผลซะ
จะเอาจอมวังหน้า มหาอุปราช ออกอาจหาร ปรีชาชาญเป็นทัพหน้า ไปฆ่า มัน
รับด้วยเกล้า
น้อมรับคำสั่งพระพุทธเจ้าค่ะ เตรียมยกทัพ
เมื่อทัพใหญ่ หมายมาเย้ย พระจึงเอ่ยทัพใหญ่
พระเจ้าค่ะ
ให้เคลื่อนพล โดยไว จตุรทิศ อย่าได้ หวาดวัน เพื่อเป็นทัพหลวง
เตรียมพร้อมเต็มที่ ทุกสี่เราทัพ ใครหรือ จะทาบเท่าเทียม
ส่งเสด็จพระเจ้าค่ะ
ไม่มัว ลังเล มันมีเล่ห์เหลี่ยม เราก็ จะเตรียมต่อต้าน
คำสั่งสาธก ให้เรารีบยกทัพเตรียมตัวขยับ ทัพใหญ่ เหมือนพวกมึงมันกล้า และบุกมาก้าวกายกูก็ ไม่นายกันเลยนาน
เราเป็นคำสั่งองค์ราชา เราจะไม่อยู่ช้า เฉชัย
เตรียมอาวุธพร้อม
เขาให้กำกับ ทัพใหญ่ ต้องรีบออกไป ต่อต้าน
นี่ไอ้พวกวัยรุ่นลองแล้วก็ไม่หันมาแล ก็ปล่อยให้ ไอ้แก ร้องก่อน
อย่าเรียกตัวเองแก
นี่มันร้องทิ้งท้ายเอาไว้คนละท่อน
ทำไม
ผมก็ไม่ อาวรณ์ยืนหวัน ต้องรีบ ยกทัพ ทันทีถ้าคืนอยู่ กับที่ ไม่ทัน
แกแต่เก๋าไม่กลัวอะไรแล้ว เอา
ณสมรภูมิรบระหว่างไทยเหนือและไทยใต้
เฮ้ย
จะเอายังไงเนี่ย
เมื่อพี่ spark ไอ้ออฟก็อยาก speed ใช่ ออฟกด delete เมื่อไหร
โอ้โห
พี่ต้อง stop เพราะออฟไม่ชอบสไตล์ฟังคำปราศรัย ลองส่ง เดี๋ยวออฟจะพาให้พี่ขากระเพกตายแน่พี่เอกพงศ์ อย่านะ
สั่งสอนให้รู้จักลิเกนครปฐมบ้างไอ้นี่
เดี๋ยวจะเจอซันโว บอกโนเว อย่ามา ลังเล ดุร้าย
หนูหยอกเล่นนะพี่
น้องออฟน่ารักจะตาย แต่ยังมีนิสัย พงพง ขอตีแพงมารังแกพี่มาฟังทางนี้ ทนา
พระเอกเยอะเนี่ยจะฆ่าหมดแล้ววันเนี้ย
มึงก็เก่งมากยกกองทัพมาคนเดียว
ฆ่ามาเลยละ
นั่นน่ะสิ โกงไม่มีเลยพระเอกเนี่ยออกมากันโห
ผมมาครั้งแรกใจแปลกอ่อนล้ารู้สึกประมาณ ไม่ลง ทั้งหน้าทั้งรัง อย่ามัวลังเล ดูสิ จะรังแกลิเก ลงลง
วันนี้ที่กูสิงห์ดำยกทัพมาเป็นคำสั่งขององค์กษัตริย์แสงเดชถ้ามึงรักตัวกลัวตายหลีกทางให้กูเดี๋ยวนี้
ก็ต้องลองดูว่ามึงจะต้านสี่เราทัพได้หรือเปล่า
อ้าวเฮ้ย
ติดตามชมครับยุพราชพ่ายรักวันนี้ศิลปินมากมาย
อย่าปล่อยให้มันลอยนวลจัดการสั่งสอนมัน
ในงานพิธีไหว้ครูลิเกแพรทองเพชรรุ่งเรือง
อ้าว ถอยพี่ นครปฐมผ่านไปมึงมาเจออยุธยาบ้างลิเกเจ้าถิ่น เป็นไงทองหยอดทางนี้ทางนี้ทองหยอดเฮ้ย
ว้าว
มึงเล่นอย่างนี้กูจะเล่นอะไรล่ะยอด ฝากงานทองหยอดด้วยครับวันที่ยี่สิบเก้าเฮ้ยพาทาเสียทีจนได้ เสียใจเจอลิเกลพบุรีไว้แก่แต่เก๋า แม่งจะเดินช้าหน่อยตัวนี้ แต่ก็ยังลำสวย เห็นมันลำแล้วนึกถึงพ่อบรรหาร เฮ้ย มันต้องลิเกรุ่นเดียวกันถึงจะทันกันเว้ยลิเกสายเลียเจอสายเลีย กูไปเล่น กูไปเล่นกับพวกมึงไม่ได้เฮียลิ้นกูฟันฟ้า
มึงก็ดูลิ้นมันสิ
เฮ้ยไอชิบหายเลียแล้วคนดูสะดุ้งหมดแล้ว
ไอ้บัดซบแน่จริงมึงเข้ามา
เข้ามา โอ้ย
เฮ้ย ยุ่งยุ่งยุ่ง
เหตุใดกันเล่า บังอาจกล้ากีทากองทัพ เข้าสู่แผ่นดินองค์กษัตริย์แก้วฟ้า เพียงเพราะอิรสตรีเพียงผู้เดียวอย่างนั้นหรือ
วันนี้ ถ้ากูไม่ได้จันทา พวกมึงตายหาทุกคน
แน่จริงเมื่อเข้ามา ช่วยด้วย พระองค์ท่าน
ใช่กว่า ถือดาบกระชับ คมดาบต้องเฉือน วันนี้จะฆ่าเพื่อนพิเชษ
เอางั้นเลยไง
ต้องฆ่าแล้ว อย่าหวังร่วมหอ มาก่อเหตุ จะจับจับพิเชษมาหัน
หันอะไรเอ๊ะ
อะไร
หันต่ำจังวะน่ะ
เอาก็หันตรงไหนก็จะหันเอวหันพุงหันคายหมดเลย
อ๋อเอาเอา
ไม่ต้องให้มันเหลือ ดีไว้ ถ้าหากจะคิดลองดีณวันนี้ ต้องโดน